สวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกับช่องทรายทอง FAMILY นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาเล่นกับทรายทองครับ ทรายทองกำลัง จวดจ้าดนะครับตอนนี้ ไอแมนบอแมนบอ จวดจ้าดดีดิ ตามนะครับตามนะครับ เยอะ จะมุยจะมุย ไปแล้วครับ ทักทาย มีคนมาชมด้วยครับ คนลุงมาเยี่ยมนะครับ อ้าวแม่ อันนี้ทรายทองจะมาเล่นน้ำนะครับ อาบน้ำนะครับ มาแล้วครับ นี่ก็งานโรงเรียนนะครับบ้านคำชะทองครับ จัดงานกีฬาสีนะครับ ได้ยินเครื่องเสียงครับ ทรายทองก็จะพาไปวิ่งเล่นนะครับนี่ วิ่ง100 คูณ 100นะครับ ขี้ดื้อเกินนะครับนี่ นี่ก็หนุ่มน้อยมาจากมุกดาหารนะครับนี่ ไม่กลัวด้วยครับนี่
มาตัวผีมาหาอ่าน ลบศูนย์อะไรลบศูนย์ อันนั้นต้นต้องป้อนแม่ไม่ถูกก็ป้อนแม่ แม่ของเธอแล้วยังไงก่อนเลย เจ้าเจ้า
เดี๋ยวชายเติ้ลมายืนดูเรื่อยๆครับ
นายยืนเนี่ย เวลาเมื่อตอนลูกก็ต้องขึ้นเลย
อันนี้พี่จาก็นอนนะครับนี่ จะเหนื่อยนะครับ พี่จาตื่นเช้า
เดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อนป้อนป้อน
หนูขอทั้งเครือเลยครับแม่หนูขอทั้งเครือเลย
นั่นอันนี้ป้อนป้อนป้อนแม่แล้วด่าไหมอันนี้ป้อน
FC มาไกลนะครับ FC มาจากมุกดาหารครับ
มาจากมุกดาหารนะคะวันนี้น้อง
เด็กชายต้นนะครับ
เด็กชายธนกิจ เด็กชายธนกิจ
คุณแม่ทองกิน อร่อยนะครับ
มันกล้วยที่ของ
สีท่านใดสนใจส่งกล้วยมาส่งมาให้เลยนะครับนี่ ส่งมาให้เลยนะครับเดี๋ยวเราให้ที่อยู่นะครับ
ให้น้องให้น้อง
ส่งกล้วยมาให้น้อยอดกล้วยแล้ว
นี่พอส่งกล้วยมาให้หน่อยครับนี่ กล้วยหมดสวนแล้วครับ ใส่ทองกินเกือบ
อันนี้กล้วย FC มาจากพี่เหรียญทอง
หมดสวนแล้วครับ อ๋อนะครับกล้วยมาจาก
พายเหรียญทองมาให้
ช่องพี่พายเรียนทองนะครับ
มาฝากเมื่อเช้า
ฝากกล้วยหนึ่งเครือมาให้สายทองครับ
เอามาให้สี่หวีสี่เครือค่ะ
สี่เครือนะครับ
เราเรียนบ้านๆพ่อเปิดเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะ
8,000ในใบเดียว นะ เอาไทยที่เอา
แม่ลูกก็อยากป้อนลูก
แพงเอาเจ้า
อุ่นได้นะลูกเนาะ ป้อนแล้วมันอุ่นได้
น้ำมัน
โอ้ขออภัยนะครับ
บอเชื่อมมา
ขออภัย
เชื่อมไปบ่ ที่เป็นสีเลย
ไหนมา ป้อนกล้วยนะป้อนกล้วยนะน้ำ
โอ้เด็กชายต้นยิงงงๆครับ
ปากยังหัว น้องทรายทองจะมากินกล้วย กล้วยแล้วมันจะให้เล่นน้ำเล่นน้ำใส่ถังเล่น
กินกล้วยเสร็จจะไม่ให้เล่นน้ำถังนะครับ
เล่นน้ำถังจะเล่นเป็นไหมเนาะวันนี้
เชื่อมไปอย่าง สองคนบ่แพงพอเนาะ เขาเชื่อมไปได้มันคือไร เนี่ย
เอาอีกไหมจ้าอีกไหมจ้าลูกไม่
ยิ้มแล้วนะครับนี่
แล้วโบเบ้โบเบ้แล้ว
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวแม่จะให้อ่ะกินน้ำ
8,000เนาะพอไหมมันหมื่นกว่าบาท
<laughs> อินดูนะครับอินดูน้อง
ลองเรียนได้
นี่จะกิน
ดูน้องกิน
แม่
เขียน
กล้วยกินพอแล้วลูกกินได้สองลูกแล้ว
มันเหยียบไปเนาะมีเขาอย่างนี้จับได้ไว้ยังแล้วนี่
กินเพี้ยนสัน
กินได้สองลูกแล้วมือร้อนๆเอ้ยยำแม่ ยำมือเมน้ำว้าวว้าอร่อยจังเลยว้าอร่อยจังเลย
ไปงัวแล้วไปงัวในงาน
พอแล้ว
ฟันเกิดยังครับ
ยังจ้า
ฟันยังไม่เกิดนะครับนี่
ฟันหนูยังไม่เกิดเลย แต่หนูจะแม่จะให้เล่นน้ำดูเด้อ หนูจะเล่นน้ำเป็นไหม
ตั้งมันก็ได้นอนเราก็ได้ นอน
อ๋ออ๋อ
เนี่ยมันบื้อแล้วเนี่ย
อย่าไปเล่นเกิดพี่นะ อย่าไปเล่นรองเท้าพี่นะ
น้อยจอบคุณนี่นะมันคือที่นาฝน
พ่นน้ำใส่ปาก
เออมายืนคอยแล้วครับนี่อย่าอาบน้ำ
ตัดมันออกออกออกคืออ่อนก็ได้ตั้ง มันสิเกิดที่ เสียบก็หายหายเขาตัดเขาก็เสียน้ำ ตา
วิ่งไปวิ่งมานะครับนี่
ตัดสองตัดสอง
ปัจจุบันน่ะป๊บแป๊บป๊บแป๊บเลย
จะนอนแล้ว
เนี่ยเร็วๆนะคะคุณแม่เร็วๆนะคะ
กินหลายที่เลย กินน้ำครับ กิน
ดูที่ใครสู้ไปเลย น้องเล่นน้ำนะคะนี่ เล่นเหมือนภาษาเด็กเลยค่ะนี่
เดี๋ยวแม่จะซื้ออ่างมาให้นะครับนี่
เดี๋ยวแม่จะ เล่นน้ำ
ขี่ท่านใดสนใจ ซื้ออ่างให้น้องนะครับนี่
เล่นสวยลูกเล่นแล้วสวย
สามารถซื้อมาให้น้องได้นะครับนี่
น้ำด้วย เล่นน้ำก็เป็น ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ยเล่น
เล่น
แรงนะครับ
สวยเล่นเอง
เล่นดีๆนะครับคุณลูกเล่นดีๆนะครับ จะกินทั้งคู่เลยนะครับนี่
สงสัยทั้งจะแตกวันนี้แหละ
อุ้ยติดคอ อุ้ยคอติด คอใหญ่เกิน
พอละพอละแม่ไม่ให้เล่นละเล่นเล่นแรงไป
งัวใจโอ้ยน้ำมัน
พอแล้วเนาะ
ยังค่ะคุณแม่ยัง
กินสร้างงัวของกิน งัวไปกิน
คอติดแล้วครับคอติด
พอละ เล่นละ เล่นแรงไป
คอไม่ติดนะครับนี่
เล่นแรงไปเยอะ
อิ่มนะครับ เอ้าอะไรอีกครับจะกินอีกเหรอครับ จะกินอีกเหรอครับสายทอง เนี่ย
น้ำหลายนะมันกินกันเป็นหมด
สายทองขี้ดื้อ จะออกมาแล้วครับ
ถ่ายไปได้เลยหักสู้เลย เมื่อมันกินไม่เอาคางเขายังกิน ออกมาเลย อยากกินกล้วย
ข้านี่มันก็จับปลายมันจับต้นมัน จับต้นมันต้องปุ่นแล้วต้องปุ่น
เออทำไปเนี่ย
ใส่ต้นเดี๋ยวอย่าให้
ดีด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  อยากไปเที่ยวบ่
ไว้มือไว้ได้ต้นดึงมือนะ
นวด
หมดฤทธิ์เลยครับ
กว้างกว้างกว้าง
<laughs> คันคาลังนะครับนี่ มาแล้วครับ
ที่แบบ ยกพี่ภูกับพี่มัน ตายยากเลย
อย่าเลยจะอาควรนะ กั้นอ่าน
โอ้มาลุมเทละสามเลยที่อาบน้ำอาบน้ำไม่รู้ ก็ใหญ่ก็หายเลยแตกเป็นเหล้ากันเลยหายมา
โอ้ไปหาแม่นะครับ
กับตุ้มร้าน
ก็ขอจบคลิป
เปลี่ยน
สะทองเพียงเท่านี้นะครับ
ปาก
เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ